สวัสดีนะครับ หลังจากมีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับคอมเมนต์ไว้ว่าอยากดูสภาพบ่อนะครับนี่คือบ่อที่อยู่หลังร้านผมเลยนะครับเป็นบ่อซีเมนต์นะครับ นี่นะครับ เมื่อคืนถ่ายไปแล้วรอบนึงนะฮะ อันนี้ สว่างแล้วนะครับตอนนี้หกโมงกว่า ก็ลงมา เต็มเลยนะครับถือบอกว่าเยอะมากนะครับ อ่า มันบูมมากจริงๆ ดูเลยนะครับ ข้างล่างก็จะมีพวกนมพวกอะไรด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะตักขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปให้ลูกปลาด้วย เนี่ยดูสภาพน้ำนะฮะหลังจากที่เราตัก นี่นะครับ ตักขึ้นมาแล้ว นี่เลยนะครับ โอเคครับผม